สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องฟิล์มรถยนต์นะ มาสังเกตกันว่า สภาพไหนเราควรต้องเริ่มคิดที่จะเปลี่ยนฟิล์มรถยนต์กันได้แล้วนะครับผมเพราะว่าปกตินะของฟิล์มรถยนต์อายุการใช้งานนะครับผมใช้ได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีนะ แต่ว่ารถที่จอดตากแดดร้อนบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะ อายุการใช้งานน้อยลงเนาะก็ตามยี่ห้อฟิล์มด้วยนะครับ ส่วนรถที่จอดในร่มก็อาจจะมีอายุการใช้งานที่มากกว่ารถที่จอดตากแดดนั่นเองนะ ทีนี้อาการแรกที่เราควรจะมาดูนะครับผม อย่างที่หนึ่ง สังเกตสีของฟิล์มรถยนต์นะครับผมว่ามันยังเข้มอยู่หรือเปล่าอ่าแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผม แล้วก็ต้องสังเกตอีกว่ามันเปลี่ยนสีหรือเปล่า สังเกตง่ายๆนะ ถ้าฟิล์มของคุณสีอ่อนจนเกินไป หรือว่าสีม่วงเข้มจนเกินไป แปลว่าฟิล์มของคุณเสื่อมสภาพแล้ว ทีนี้ก็สมควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับผม อ่ะขอขยายความก่อน ฟิล์มทุกวันนี้มีให้เลือกหลายเกรดหลายราคาตั้งแต่หลักไม่กี่พันบาทนะ รถกระบะอาจจะเริ่มที่พันห้าด้วยซ้ำนะครับผม ไปจนถึงหลักหมื่นเลย ทีนี้ก็ มันจะมีเรื่องของความเข้มใช่ไหม มีความเข้มแล้วมีอะไรอีก ฟิล์มที่ทุกคนสนใจตอนนี้ก็คงไม่พ้นเซรามิก ขึ้นชื่อเรื่อง มองจากข้างนอกมืด แต่มองข้างในสว่าง ยกตัวอย่างคันนี้นะ คันนี้ฟิล์มเซรามิก มองข้างในไม่เห็นเลยนะครับ แต่มองออกมาเนี่ยใช้คำว่าโอ้สว่างจ้าเลยนะครับผมอ่ะมาดูข้อที่สองกันต่อนะครับ สังเกตดูว่าฟิล์มของคุณมีฟองอากาศหรือไม่ นะครับผมแปลว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนั่นแหละ ถ้าสังเกตแล้วว่ามีฟองอากาศอยู่ภายในฟิล์มรถยนต์ของคุณนะ แนะนำเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ ข้อต่อมานะอันนี้สังเกตง่ายหน่อย มีรอยยับรอยย่น ก็อาจจะเกิดจากว่ากาวของฟิล์มเสื่อมสภาพนะมันเลยพับออกมา มีรอยยับรอยย่นเนาะถ้าสังเกตเห็นอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนมันก็ดีที่สุดนะครับ อันนี้อันตรายหน่อยนะครับ ข้อนี้นะครับผม ถ้ามองออกไปแล้วภาพมันไม่คมชัดนะ อ่า คุณสังเกตก่อนว่ามีฝุ่นติดหรือเปล่า คุณลองล้างดูก่อน แล้วถ้ามันคมชัดไม่เป็นไร แต่ถ้าล้างแล้วข้างนอกสะอาดดี แต่เรามองออกมาแล้วยังมัวอยู่ อันตราย อันตรายแน่นอนครับ ภาพซ้อนภาพมัวทั้งหลายเนี่ย อันตรายต่อการขับขี่แน่นอนนะครับผม ถ้ามีอาการอย่างนี้ เปลี่ยนไปเลยดีที่สุดนะครับ ข้อถัดมาให้สังเกตที่ความร้อนนะครับผม สังเกตว่าปกติอะถ้าฟิล์มดีๆนะ เราเปิดแอร์อยู่ข้างในใช่ไหม บริเวณแขนหรือบริเวณมือที่เราจับพวงมาลัยอย่างเงี้ย ต่อให้มันรับแสงอะแต่ฟิล์มพวกนี้มีคุณสมบัติกันความร้อนและ ยู วี นะครับ อยู่ที่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ ส่วนมาก ยู วี เนี่ยกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ความร้อนแล้วแต่ฟิล์ม ฟิล์มบางอันก็ แปดสิบ เจ็ดสิบ อะไรแล้วแต่นะ แต่ถ้าคุณจับแล้วคุณร้อนนะ นั่นหมายความว่ามันไม่กันความร้อนแล้วเสื่อมแน่นอน ทีนี้ข้อเสียอีกนะ ผมไปนั่งอ่านบทความหลายๆบทความมานะครับ ฟิล์มที่เสื่อมสภาพเนี่ยคุณลองสังเกตนะ มันอาจจะอาการออกไม่ชัดเพราะว่าภายในรถยนต์ของคุณมีแอร์อยู่นะครับมันก็เลยสร้างความเย็นขึ้นมานะครับมาต่อสู้กับความร้อนแต่คุณลองนึกสภาพนะถ้าฟิล์มมันเสื่อมเท่ากับว่ามันไม่กันอะไรเลยคุณลองไปยืนกลางแดดนะครับผมยืนกลางแดดสักห้านาที คุณอยู่ไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันทนไม่ไหวนะแต่พออยู่ในรถพอมีแอร์มาช่วยเราเลยไม่ได้อาการชัดเจนกันเรื่องนี้มากแต่ผมไปอ่านมาข้อเสียมีอะไรบ้างหนึ่ง ระวังโรคผิวหนัง กระฝ้าอะไรต่างๆนะคุณนึกดูนะคนตากแดดอะแน่นอนนะครับถ้าฟิล์มคุณไม่กันความร้อนไม่กัน ยู วี คุณมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังตามมาแน่นอนนะครับไม่นับเรื่องอันตรายจากการไม่กันแสงอะไรต่างๆนะรู้แล้วอย่างนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการสังเกตรถตัวเองเพื่อที่จะได้เตรียมตัวเปลี่ยนฟิล์มนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ tie-in ขายของนะแต่พูดความจริงวิสารออโต้คาร์ของเราก่อนปล่อยรถ เราติดฟิล์มให้ใหม่ ทุกคันนะครับผมเมื่อวานเพิ่งติดไปสิบคันรวดเลยนะ นะเราดูแลลูกค้าดีแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ